สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็วันนี้มีโอกาสเข้ามาลงเก็บรถสามนะครับของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะ ก็เอาคันนี้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากได้รถหล่อๆนะครับ ปีสูงๆนะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ E Plus เกียร์แมนนวล ปี สองพันสิบเก้า นะครับ หน้าหล่อมันแล้วนะครับ ไฟดวงหน้าเต็มระบบนะครับ มีล้อมงล้อแม็กอะไรมาให้ด้วย และเป็นสีเทาดำด้วยนะครับ หายากนะ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ รถปี สิบเก้า ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับ หกสี่เก้า นะครับ แต่คันนี้เลขไมล์ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะ อยู่ประมาณ แสนเจ็ด แสนแปด นะครับ รถเป็นปี สิบเก้า นะครับ ก็มันก็เลยได้ราคาดี มันก็เลยได้ราคามา หกสี่เก้า นะครับ เพราะว่าตัวนี้รถเป็น สองจุดสี่ E Plus สวยมากนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รถปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ แต่โซนจอดรถที่ขายด้านนอกมันเต็มเนาะ ครับ เขาก็เลยต้องเอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ได้ล้อแม็กเลนโซ่ไปด้วยนะครับ พร้อมยางนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ดอกท่วมๆนะครับ ใช้ได้อีกยาวนะ ใครซื้อคันนี้ไป นะครับ แม็กเลนโซ่นะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ ไม่มี แบบไม่ได้ยังไม่ได้อัปเกรดโช้คยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้มันเป็นทรงเดิมมาอย่างนี้เลยนะครับ คันนี้ได้หน้าหล่อปี สิบเก้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เต็มระบบนะครับ มีไฟตัดหมอก มี daytime running light อะไรให้หมด นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทเลยคันนี้นะครับ ดูดวงไฟนะครับ ใหม่เอี่ยมกิ๊บนะครับ ดูสีนะครับ เดิมๆนะ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะ รถบริษัทเพชรยนต์ของเรานะ มีแต่สวยๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับภาพนิดนึงนะ เสียงมันจะเพี้ยนด้วย อ่า นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างแคบ ถ้าเลื่อนรถนี่ก็เลื่อนกันยาวเลยนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งนึงนะครับ ก็เดิมๆนะครับ ชุดกระจังหน้าตัวนี้กับชุดกันชนมันจะเป็นตัว minor change นะครับ เป็นหน้าหล่อ จริงๆหน้านี้หล่อกว่าหล่อกว่าหน้าปัจจุบันอีกนะ นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบหลงไหลในบอดี้ตัวนี้นะครับ ก็คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสีเทาดำนะครับ ราคา หกสี่เก้า ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ มีกล้องหน้ารถ มีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับ เจ้าของเดิมเขาทำมานะ มันเป็นกล้องยี่ห้ออะไรสักอย่างที่มันชัดมากๆเลยที่มันเป็นเลขเจ็ดนะครับ ที่มันขึ้นด้วยเลขเจ็ด นะครับ บันไดด้านข้างก็เป็นสีดำคันนี้นะครับ รถตรงด้านล่างตรงนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เคลียร์นะครับ เพียงแต่ว่ารถไปปรับสภาพเบาะมานะครับ ตอนเบาะมาเบาะน่าจะมีฉีกขาด นะครับ รถไปปรับสภาพเบาะมานะครับ ด้านหลังเป็นดัมเบรก ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ยางเลนโซ่เหมือนกันนะครับ ล้อแม็กเลนโซ่เหมือนกัน นะครับ คัสทรงคัสซีเดิมหมดนะครับ เห็นได้เลยนะครับ ไม่มีสนิมนะ ดูตรงท่อนะครับ เพราะว่าตัวรถอ่ะ คือจริงๆก็ยอมรับว่าว่าไมล์มันวิ่งเยอะ แต่ว่า รถสมบูรณ์ นะครับเนี่ยเป็น สองจุดสี่ E Plus นะครับ สวยๆ ครับแม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับโอ้โหอันนี้ยังไม่ได้ ยังยังยังไม่พร้อมขายแล้วกันนะรถมันจะอยู่โกดังสามอยู่ผมก็เอามาถ่ายอัปเดตให้ชมกันนะครับว่าใครอยากได้ตัวนี้สเปคนี้ก็ request กันเข้ามานะครับโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ตามลิงก์วิดีโอด้านล่างนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ได้เลยนะครับผมเนสเพชรยนต์ นะครับ ก็สวยจริงนะครับคันนี้เป็นสีเทาดำ เนี่ยดูภายนงภายในนะเป็นเบาะผ้าสะอาดสะอาด นะครับ คือ ผมจะพูดยังไงดี ไมล์รถมันวิ่งไปแสนกว่าแล้วปีสิบเก้าแต่สภาพข้างในเนี่ย ใหม่ใหม่แบบใหม่มากเลยนะไม่มีร่องรอยแบบ ขีดข่วนถลอกฉีกขาดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ นะครับเพราะว่าจริงๆรถพวกนี้มันเป็นรถที่เขาเช่าไป พวกที่เปิดบริษัทแล้วแบบไม่อยากซื้อรถนะครับก็เช่ารถกับ บริษัทที่เขาให้เช่า มันก็จะมีอายุ สามปีสี่ปีห้าปีอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะสามปีปลดหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่เหมือนกันนะครับอันนี้แกะให้ดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับตัวรถไม่มีแบบแกะไม่มีอะไรเลยเม็ดอาร์คก็เดิมๆนะครับกลมๆคมๆแบบนี้ นะครับ เพราะว่ารถเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราตรวจ ประวัติมาก่อนที่เราจะซื้อมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าก็สบายใจได้ นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดยาว นะเป็นช่วงวันหยุดยาวของใครหลายๆท่าน นะครับแต่ บริษัทเพชรยนต์ไม่หยุดนะครับเปิดรอลูกค้ามาดูรถตลอดนะครับเอาไม่ดับไปละนะเปิดรอลูกค้ามาดูรถตลอดนะครับ นี่หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ปกติ มีเพลงด้วย มีเพลงด้วยเนี่ยไมล์แสนเจ็ด นะครับหน้าจอเป็น touch screen นะครับแอร์เป็น manual นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับใช้งานได้อีกยาวนะครับสวยๆเลยคันนี้ นะครับที่เท้าแขนเป็นผ้าเพราะว่าเบาะตัวเบาะเป็นเบาะผ้า นะครับเนี่ยก็มี ไอ้ที่เป็นเป็นสายต่อกล้องมันขึ้นไปข้างบนนะครับมันอยู่ข้างบน นะครับใครได้คันนี้ไปก็โหผมบอกเลยว่าคุ้ม พวงมาลัยก็เป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ หนังตัวนี้ก็หนังเดิมๆจากรถออกมาเลยนะ รถปีสิบเก้าปีนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามปี นะครับก็สภาพรถสวยโอเคนะครับคือได้สีได้ปี โอ้โหข้างหน้าแน่นมากเลย ได้สีได้ปี นะครับเนี่ยดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ รถมันเดิมอยู่แล้วนะครับทีนี้มันอยู่ที่ว่าลูกค้า อยากได้รถแบบไหนนะครับคันไหนโดนตาต้องใจบางทีอยากได้รุ่นนี้แต่แบบเดิมๆนะครับอยากได้รุ่นนี้ที่แบบ มีล้อแม็กมาแล้วก็คันนี้นะครับ ตอบโจทย์นะครับเป็นสีเทาดำกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า นะครับตัว Revo ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งห้องเครื่องให้ดู เอาเรื่องฝาโปร่งหนักมากนะครับ โอเค นะฝาโปร่งของ Revo เนี่ยหนักนะเหมือนฝา Fortuner เลยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะใส่ไอตัวคาน ข้างในที่มันซับแรงกระแทกนะครับ หนักหนักจริงหนักกว่าอีซูอีกนะครับพอเปิดขึ้นมานะครับฝาโปร่งตรงนี้ก็ยังมีแบบไอ้ที่รอยเดิมจากศูนย์อยู่เลยนะแล้วก็เนี่ยพวกเนี้ย เดิมๆนะครับเป็นองค์เป็นอาร์คอยู่ครบสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเนี่ย รถไม่มีทำสีไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเลยนะครับไม่มีแกะ แม้แต่น็อตเดี๋ยวขยับภาพก่อนแม้แต่น็อตสักตัวหนึ่งนะครับไม่มีแกะ นะครับเดี๋ยวดูน็อตฝาโปร่งนะฝาโปร่งแท้โตโยต้านะครับมันก็จะเป็นโลโก้ปั๊มลึกๆแบบนี้ นะครับปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส เหมือนเดิมนะครับก็ยังเป็นของเดิมหมด นะ catalytic อยู่ครบหมดนะครับ ฝาโปร่งฝาเครื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแกะ นะครับเพราะว่ารถเรามัน คือตัวรถเครื่องยนต์ body เราการันตีนะครับคุณภาพ นะครับเนี่ยคานเดิมนะครับโลโก้ตัว R นะครับอันนี้เป็นรอยไอ้นี่ที่ ที่ดันฝาโปร่ง นะครับเนี่ยสวยๆนะครับเป็นสีรถสีเทาดำด้วยและปีสิบเก้าราคา หกสี่เก้านะครับได้ตัวสูงสี่ประตู Prerunner เกียร์ manual นะครับได้ล้อแม็กไปอีก นะครับแบตก็เป็นแบตน้ำ จริงๆแบตตัวนี้เป็นแบตกึ่งแห้งกึ่งน้ำนะครับถ้าเป็นแบตแห้งมันจะไม่มีรูเติมอันนี้ ถ้าเป็นแบตน้ำมันจะไม่มีตัวนี้มันจะไม่มีตาให้ดู นะครับแบตก็เป็นของ Toyota เองเลยนะครับลูกใหญ่ นะครับแผ่นพงแผ่นเพจนะครับทุกอย่างเดิมหมดเนี่ยเห็นเลขครบทุกตัวนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับน็อตฝาโปร่งอีกฝั่งหนึ่งก็เดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสรุปโดยรวมได้เลยคันนี้นะครับใครต้องการก็มาเอาไปนะครับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับกับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ปีสองพันสิบเก้า คันนี้นะสีเทาดำ นะครับสวยจริงนะถ้าจอดอยู่ข้างนอกป่านนี้ขายไปแล้ว นะครับ เพราะรถเราเยอะมากตอนนี้นะครับใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับต้องขออภัยด้วยนะที่ปรับภาพไปมาไปมาบ่อยเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างแคบนะครับเพราะว่ารถมันจอด ติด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 กันหมดเลยข้างในนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีทั้งรถเก๋งรถเล็กรถใหญ่นะครับมีทั้งรถเข้าใหม่รถรอปล่อยรถรอปรับสภาพนะครับเรามีครบทุกรถ นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับเราได้นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยววันที่สามสิบนี้ก็ผมก็จะมีส่งรถไปบุรีรัมย์หนึ่งคันนะครับแล้วก็โคราชอีกหนึ่งคัน นะครับแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดก็ส่งไปพัฒนาการหนึ่งคันอันนี้ละแวกกรุงเทพ นะครับสามคันนี้ส่งฟรีหมดนะครับผมแจ้งเลยนะสามคันนี้ส่งฟรีหมดใครอยากออกรถกับผมเนสเพชรยนต์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หกครับสวัสดีครับ